10 บนครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ก่อนจะลง2ตัวล่างอีกชุดหนึ่ง ก็ คั่นเวลาด้วยการ ลงเลข10บน ก่อนนะครับ10บน2ตัวล่างแล้วก็หน่วยบน แล้วก็หน่วยบนกับ2ตัวบนนี่จะลงคลิปเดียวเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอันมีค่าของพี่น้อง ที่เข้ามารับชมนะครับผม สูตร10บนนะครับ หลักร้อยครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่4บวก หลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวก1บวก1นะครับ อันนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาผมก็ทำเป็นคลิปแก้ไข ลงให้พี่น้องได้รับชม ครับผม2บวก2บวก0บวก6นะครับ งวดที่ผ่านมาก็คืออันนี้นะครับ2บวก2บวก0บวก6นะครับ งวดนี้ ก็จะเป็น0บวก0บวก4บวก2นะครับได้6 7 8หลักร้อยครั้งที่3นะครับ ก็คือเลข0นะครับ หลัก10ครั้งที่3ก็คือเลข0นะครับ หลัก10ครั้งที่4หลักหน่วยครั้งที่4นะครับก็คือ4กับ2นะครับ0 0 4 2 0 0 4บวก2ได้6นะครับ6 7 8นะครับ 10 บนงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 คำนวณได้ 678 ครับผมครับ ครับผม หน่วยบนกับ 2 ตัวบนจะลงเป็นคลิปเดียวกันนะครับ ขอฝากช่องนะครับผมครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผมเอาไว้อีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผมครับ เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับผมครับ มีพี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าเราก็ติดตามทำไมเราไม่เห็น <coughs> ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเนาะ ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม ครับพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาของพี่น้องเองด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การเอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตรเท่านั้นครับผม ก็เป็นเพียงเพื่อ แนวทางที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ขอกราบขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมที่ติดตาม กราบขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนที่เข้ามารับชมครับผมครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ